โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีแล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ เข้าเกมมาตอน สิบโมงครึ่งนะ ซึ่งผมก็เพิ่งตื่นนะ ผมก็รีบเข้าเกมมาดูนะ ก็มีตู้กาชา Pick Up มาแล้วนะฮะ ซึ่งอ่าเขาเขียนไว้ว่าอีเวนต์กาชา Pick Up นะ โอเค โอกาสได้รับธาตุแสงยอดนิยมมาถึงแล้วนะฮะ ก็สำหรับ ธาตุแสงมืดที่นำกลับมาขายนี่อ่าธาตุแสงก่อนสิ คือเขาจะเอาธาตุแสงมาก่อนนะฮะ ก็คือจะมีสองตัว ซึ่งเป็นเจสสิก้าแสงแล้วก็ โคนี่ โคนี่บินแสงแล้วกันนะฮะ โอเคทุกคน เดี๋ยววันนี้ ผมก็จะไปเปิดหมดเลยนะ ก็เปิดทั้งหมดนี่แหละ โอเค ซึ่ง ไอ ดี ผมเนี่ยต้องการมากๆ มากที่สุดแล้วนะ สำหรับเจสสิก้านะฮะ โอเคก่อนที่เราจะไปเปิดเดี๋ยวเราขอทำอะไรให้เสร็จก่อนนะ อืม โอ้ย ตื่นเต้นมากๆนะฮะ ซึ่งผมอยากได้มาก มากๆเลยอะเจสสิก้าแสงอะ โอเค อ่าเดี๋ยวเราจะมาเปิดด้วยตั๋วกันก่อนนะ หกสิบสองใบ อุ้ย มาทุกคน ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะฮะ โอ้มาทุกคนมา โอ้โห ไม่ใช่ตัวนี้ เอาเจสสิก้ามาสี่ลูกพ่อ โอ้โห เฮ้ย เจสสิก้า เจสสิก้าแสงลูกพ่อ มาหน่อยเหอะ มาหน่อย อยากได้มากๆเลยนะสำหรับเจสสิก้าเนี่ย มากที่สุดในเกมแล้วนะ ซึ่งได้มาเนี่ย ขอให้ได้ก็เถอะ โอ้โห ผมต้องการมากๆ ขอละ จี เอ็ม ผมขอแค่รอบนี้นะฮะ รอบนี้รอบเดียวเท่านั้นที่ผมต้องการนะ มาหน่อยเถอะ โอ้โห ไงดีวะทุกคน ช่างเถอะ เราก็จะสุ่มจนกว่าจะได้เนาะ โอเค เจสสิก้าแสง เจสสิก้าแสงมา โอ้โห เหลือตัวอีก สามสิบเจ็ดใบนะ โอเคผมก็จะเปิดให้มันหมดเลยแล้วกันนะฮะ ก็โอ้โห เฮ้ย ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงครึ่งนะฮะ ก็มา โอ้โห จี เอ็ม มันได้ใส่ไปวะเนี่ย มันได้ใส่ไว้หรือเปล่าวะ โอเคเดี๋ยวผมขอออก ออกเกมก่อนนะฮะ ขอออกเกมแล้วก็ขอเข้าใหม่นะ สักครู่นะครับผม เข้ามาใหม่แล้วเนาะ หวังว่ารอบนี้คงน่าจะได้แล้วนะฮะ เปิดไปหลายรอบแล้วนะ มาหน่อยเหอะ อ่ะ โอ้โห ไอ้มง ไอ้ยัดเต้ โอ้โห ทุกคนทำไมมัน เส้นทาง ชีวิตคนจนนะมันทำไมต้องมายาก <laughs> ไม่ใช่ละ โอ้โห เหน็ดเหนื่อยนะฮะ โอเคมา มาเฮ้อะอยากได้ โอ้โห เชี่ยแต่นี่มันชุดชมพูอ่ะ โอ้ย ผมอยากได้เจสสิก้า เจสสิก้าต้องมานะ เอาจริงๆ ซึ่งผมโคตรอยากได้เจสสิก้า ตอนนี้ผมจะเป็นบ้าแล้วเนี่ย มันต้องได้ มันต้องได้ มันต้องได้มา โอ้โห ประธาน มาทุกคน มันต้องได้เท่านั้น มา โอ้โห เหลือเจ็ดใบแล้วนะ มาหน่อยเถอะ เจสสิก้าท่าแสง โปรดมาจุติในทีมของข้าพเจ้า โอ้โห ตอนนี้ผมสั่นวะ ผมมีอาการสั่นๆวะ เหมือนใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วนะ มันลุกลิกลุกลิก โอ้โห เฮ้ย ผมได้ตัวนี้มา ซึ่งผม ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดอีกสามร้อยนะ ซึ่ง <coughs> มาได้แล้วนะลูกพ่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขอร้อง ขอร้อง จี เอ็ม ได้โปรดเห็นใจ ผมเกลือมาขนาดนี้ รอบนี้ขอผมเหอะมา โอ้โห หมุนอัศวิน มา มาทุกคนมา ช่วยลุ้นช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผม โอเค ปะ โอ้โห ไอ <laughs> ตัวขยะอวกาศนะ ปะ โอ้โห ปิโก้ริมหาด ตอนนี้เริ่มเหนื่อยเริ่มเพลียเริ่มอ่อนล้า นี่ละนะใจ จี เอ็ม มาทุกคน โอ้โห เฮ้ย ไปต่อกันฮะ โพไซดอน ปะ โอ้โหคนนี้เด็กบาวเด็กประถมปะ โอ้โหจบแล้วทุกคนจบแล้วมันจบแล้ว เออ ไม่ได้ว่ะ โคตรแซดอะทุกคน ตอนนี้ผมโคตรแซดอะ ขอดูก่อนนะ หกวันว่ะ มาอาทิตย์เดียวด้วยนะประเด็นอะ แล้วก็เพิ่งรีลิงไอ้รีลิกไปวันนี้นะ งานหยาบว่ะ โอเค เดี๋ยว ไอ ดี หลักเดี๋ยวขอ เก็บไว้เพียงเท่านี้นะฮะแล้วก็ เดี๋ยวค่อยมาคิดกันต่อนะว่าควรจะ ทำยังไงกันต่อดีนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมก็จะพาไปเปิดอีก ไอ ดี หนึ่งนะ โอเคครับ ไปกัน ไอ ดี นี้ก็ต้องการนะ ต้องการถ้าได้เจสสิก้าท่าแสงมานี่อย่างโหดเลยนะ โอเค ผมจะไม่พูดมากแล้วนะ ก็จะเปิดตั๋วก่อนนะ เปิดตั๋วยี่สิบใบนะโอเคไป ผมจะไม่หวังเยอะละ เสียใจนะเสียจุยนะฮะ ไปทุกคน โอ้แม่มดฝึกหัด ไป มันได้ยากได้เย็นจังเนี่ย โอ้ โอ้โห โอเคนะฮะผมก็ยังมาเปิดสามร้อยนะ ไปเลยนะฮะไม่ต้องคิดมากนะ เพราะคิดมากแล้วมันก็จะ ผิดหวังนะฮะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สิ่งที่เราต้องการนะ โอเคปะ โอ้โหโปรก็ ไปต่อกัน เฮ้ยซีรีส์แม่กวักกวักเจสสิก้ามาให้พี่หน่อยดิ มาโอ้โหไอ้ ไอ้ห่าเอ้ยมันจะเอาตัวเดิมมาทำไมวะ โอ้ย โอ้ย มาได้เจสสิก้าก็ขอบาวไฟก็ได้มา โอ้โห โอ้โห ตัวสุดท้ายปะมา โอ้โหจบแล้ว เกลือวะทุกคน บางที อุปสรรคมันก็ทำให้เราต้องสู้กันต่อไปนะฮะ ซึ่งโอเค ก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่ที่ ไอ ดี หลักไม่ได้นี่คือเสียใจมากๆเลยนะ โอเค เรามาเจอกันได้แล้วก็กดกันต่อนะ โอ้ย ทำไมตลาดเขาวายหรือว่ายังไงวะ ซึ่งมันแค่ครึ่งชั่วโมงเองนะ โอเค อ่า สำหรับใครที่กำลังจะเปิดนะครับผม ผมก็แนะนำว่าให้เปิดครึ่งเดียวก็พอนะ ซึ่งไม่ต้องไปเปิดหมดนะ เพราะว่าเดือนหน้าเขาจะมีโคลาโบมาใหม่นะฮะ ซึ่งผมก็เปิดหมดเลยนะ ข้อเก็บทีหลังนะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม